มาอีกรายแล้วนะคะ
เรามาดูยูทูบเบอร์ครับดูยู
รอ
FC จ๋า
ทูบเบอร์
ลุ้นรางวัล
นะคะ
ให้สวยกัน
เนาะ
นะคะนะคะมันกำลังรุ่น
นะสิ
ต้นตะกบเนาะ
กันนี่นะคะคุณนาที
เราดูไม่ออฟครับ
นี่
เอา788 เราคือออกก่อน
788 3 ตัวท้ายครับ
อ้าวเนอะค่ะ
ต่อไปเราจะมาลุ้น2ตัวกันนะครับพี่ซีครับ
ค่ะ
ลุ้นสองตัวกันแล้วเนาะ
ครับผม
ใครจะร้องใครจะ
เราจะมาดู
ใคร
เฮนะคะเนอะ
ว่ากรีดลั่นกกอกหรือเปล่าครับผม
เนาะจะลุ้นลั่นต้นตะกบ
คุณนาทีมาแล้วรุ่นด้วยกันจะได้เฮแล้ว
788 เดี๋ยวคราวนี้เลขท้าย 2ตัวลุงจิม
เขามีท้าตบด้วยนะ
เดี๋ยวนับเลยทีเรามาดูนี่กันครับ
ออกไปครบถ้วนแล
ผมก็นี่ค้รับเต็มครับเต็มมืออยู่ครับ2ตัว2ตัวล่าง
ว
สองตัวล่างเนาะ
เอามาลุ้นคุณนาทีมานั่งนี่
เรามาดู
มาคุณนาทีมานั่งนี่คุณนาทีมานั่ง
ครับแม่ออฟครับ
ต่อไปสองตัวบ่
นี่นั่งกับแม่ออมนี่
ตัวที่ไหน
ป้าไม่ละลุ้นมา71โอ้แม่มากแค่เล็กอันนี้ แต่มันอันนั้นค่ะบอกขายอันนั้นนะ มาแล้วนะคะ
ขาย ยะถินว่าขายอยู่ยะถินว่า
สองเจ
งานนี้มีการ
เดี๋ยวมาลุ้นกับ
เอาแล้วครับตีครับ
ท้าด้วยนะคะ
คุณนาทีดีกว่า
เรามาลุ้นกันนะตีครับ ลุ้นกันเราจะคิดแล้วคุณกอกไหม
นั่นนะคะดูนะคะเอาพ่อ
เหยียบถิ่มนะเหยียบ
ค่ะค่ะโทรศัพท์นะคะดูคุณ
เลย
เดี๋ยวลุ้นหวยก่อนยาย
นาที
นาทีเลี้ยงอะไรแม่ถ้าถูกนี่
แม่ให้ใบนึงเลย
ฮะ
ทูสองตัวให้ใบนึงเลย
ปาดโพดโพบอกม่วงบอกแตงวันนี้
เอา
คุณนาทีให้แม่หอมด้วยนะ
แบ่งกันคน
<laughs>
เลี้ยง
เลี้ยงที่นี่แหละ
เอามาเลี้ยงเลย
เลี้ยงเลย
คนที่อยู่ที่นี่แหละ
ไม่แย่งให้ท่านเด้อถ้าถือแย่งให้ท่านเด้อเดี๋ยวเปลี่ยนใจเด้อ
เลี้ยงใบหนึ่งเลย ไปแห้งหูอ๋อแล้วนี่อยู่ในมือข่อยนะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเบา
นี่แม่
เบาเบา
มาค่ะมาค่ะรอลุ้นเนาะ
ค่อย
เอากระดัง
ใครเนาะจะกระโดด
ข้าวผัดอ่อน
FC มันตื่นเต้นว่ะ มันตื่นเต้นอ่ะ
รอกระโดดนะคะต้นตะขบ
โอ้ยตาย03ครับ
ยัง
มั่ว แล้วก็มั่ว
จริงบอกพ่อมาต่อย
เอาหน้าอ้วนมาหน่อย ไม่ใช่อ้วนเขาหล่อ
เอาเขาก่อน
7
กระหลอยหมอย
7
นานอ้วนมาว่าคุณนาทีคุณนาที
03ได้น่ะเอ็นว่านะ โอ
ฟัง้ ก่อน
ฟัง
ฟังก่อน
อย่าฟ้าอ๋อเฮา
เขาว่า03แล้วทั้งนั้น
ใครถูกใครถูก
ลุ้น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 เฮแล้ว
ถูกเหรอแอนถูกเหรอ
อีหยังล่ะเดี๋ยวนี้
โอ๊ยอะไร
อีหยังยังบ่ออกเลย
ออกแล้ว
03 อีหลี
แอน
03นั่นแหละ
ฮะ
คือวัดมือเลยค่ะ
ตัวไหนเข้าตัวไหนเข้าน้องแอน
มันคือออกไว้แท้
ฮะ
เอาค่ะแล้ว
ตัวไหนเข้าน้องแอน
จะไม่ได้ตบใครหรอก
คุณนาทีไม่ได้ตบแล้ว ฮะ
เอาก็เอ็น
คือทุกงวดแท้
แอนอะไรนี่ค่ะนะนี่ค่ะคุณนาที
ถูกกันแล้วเขา
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยววันถึงวันที่1ของเราเอาไปลุ้นต่อ
03
03 เหรอ
ไปที่
แอนถูกจริงเหรอแอนร้องไห้นะพี่
03
ทางหน้าจ้ะ
เฮ้ยถูกหวยจะร้องไห้ใครถูกหวย
เอ้ย
เฮ้ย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 
03 03
มันถูกเท่าไหร่
เอาให้แอนสิ
ร้องไห้อีกแล้วถูกหวยก็ร้องไห้
สวัสดีค่ะพบกับช่องรับตัวก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูค่ะว่าแอนถูกลอตเตอรี่หรือว่าอะไรค่ะ
แอน
03ข้างหน้าข้างหลัง04
อะไรนะ
ซื้อข้างหน้า03ข้างหลัง 04
จักแอน แอนบอกคือทั้งไห้ทั้งห้อง
เอาแล้วเลขสองตัวล่ะ
น้องแอน
มันก็ 03ตา
ฮะ
ไม่แห้ง
คือไป
03แต่ข้างหน้าข้างหลัง 04
ลั่นกกอกครับ
ไม่เลขล่างสองตัว
03ข้างก็04ท่านก็ได้แล้ว
03เหรอ
เสียดาย
ใกล้เลย
เขาบอกว่าถูก101
เรียกล้าง
03ตา
โอ้ยค่อยน่ะนี่ลูกจิ้มค่อยเนี่ยเนาะข้างหน้า 03
โอ้ย่านเลี้ยง04
04ข้างหน้าน่ะ 03ข้างหลังน่ะ04
ยังบ่ออก
โอ้
โอ้ยเสียดายเนาะ
เลขท้าย2ตัว3ตัวยังไม่รู้บอก
สามตัวยังไม่รู้
เอารู้เลขท้าย3ตัว2ตัวก็ออกไปหมดแล้ว
อีกนานบอมันจะออกนี่ต้องถึง
เลขท้าย 3ตัวหน้า3 ตัว
5 นาที
ออกไปหมดแล้ว
5 นาทีเหรอ
เหลือแต่ลอตเตอรี่รางวัลที่1โอ้ยหมดละหมดหวังละ
เลข3ตัว
เลขบนน่ะอาจจะเป็น04ก็ได้นะ เนาะ
โอ้ยคือบอกว่าอยู่กรุงเทพมันแล้วจ้า
<laughs> บินอยู่ที่ไหนมุกดาหาร <laughs> โอ้โหกกอกคึกคืน
พี่เน่ หัวเราะอย่างนี้หมายว่ายังไงอ่ะ
เห็นไหมคะ
เลย
แล้วตามตัวหน้า
ชัดหน่อย
แต่ว่า โอ้
ถูกหวยกันเยอะแยะเลยนะคะ
อ้าวใครน้อได้รางวัล
แต่ค่อยซื้อเอกชนอยู่นะ
ไปขึ้นเงินที่นู่นนะ
เอกชนอยู่นะ
ไปขึ้นเงินที่วัดคุณบุญวัดคุณ
คุณนาทีบอก ดีใจกับคนที่ถูกแล้วกันเนาะ
ดีใจด้วยนะคะ
เฮ้ยรอดูลุ้นบนนี้บนไหนเร็ว
ย่า เดี๋ยวค่ะนะคะ
อีทลั่นกกอก FC ครับ
โอ้ยอย่า
ผมไม่ถูก
อย่าเพิ่งบอก
ได้แจกเนาะ
ยัง เดี๋ยวก็คงออก
เยี่ยสาธุโปมาที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง มาต่อยถูกแล้ว
โปมาที่หนึ่งโปมาที่หนึ่งโป
เรียกล้าง
ย่าหนิงบอกถ้าย่าหนิงถูกนะคะให้ตบย่าหนิงด้วยค่ะ
ออกเรียกท้ายสองตัว
ค่ะ
ยึดลั่นกกอกครับ
เคล็ดลับเคล็ดลับเนาะ
เอาเต็มกล้องเราเลยแล้วค่ะเนาะ
เอาจริง
รอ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 
ค่ะกล้องไปไหนแล้วนะคะ ค่ะ
ๆ
นู่นนะคะ
รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
ลุ้นนะคะนะคะเฮฮาปาร์ตี้เด้อค่ะ FC จ๋าอ่ะ
นี่เลย
แม่มาถ่ายคลิปแม่มาถ่ายคลิปเอาคลิปมา ได้มาแม่คำใสซื้ออะไร
สี่ครับบรรยากาศครับวันหวยออกบ้านกกอกครับ
อ๋อเหรอคะค่ะดีใจกับคนที่ถูกน้องแอนถูกนะคะเนาะ
โอ้ย
พ่อมาต่อย
ถูกเลยครับ
500ครับผม
โอ้โห
ใส่รถส่งของอะคือบ่เห็นมื้อนี้น่ะ
เชื่อผมไหมครับ
จักเด้อยังบ่เห็นมาบ่
เชื่อครับเชื่อผม
เขายังบ่มาเขายังเขาไปแล้วเดี๋ยวเขาก็มาตอนแรง
ความมั่นใจและความชัวร์ เลี้ยงผมเลย ผมจะได้เชื่อ
พี่แอนเลี้ยงหน่อยพี่แอนให้พี่แอนเลี้ยงก่อน เลี้ยงหน่อยค่าถูกหวยน่ะ ครับได้กี่
ลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่
ไม่เชื่อ
รอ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 ลุ้นนะคะยูทูบเบอร์นะคะ
ซื้อผมถูกอยู่นะครับ
ๆน้องมากลับมาจากโรงเรียนงงๆเลยเอ๊ะมีอะไรกันเนาะ
งง ไม่รู้ว่าอะไรเนาะ
มันงงเลย
หน้าบ้านเป็นอะไร
น้องบ้านเป็นอะไรอะ
ยูทูบรอลุ้นนะคะรางวัล
เดี๋ยวรอผมก่อน
เดี๋ยวค่ะ คุณนาที เปิดดังๆ
เอาตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเอาตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเอามี ใครจะเฮอีกใครจะเฮอีกทีเนี้ย เอาช่างพงสงสัยจะถูกรางวัลที่หนึ่งละมั้ง
เต็มเลย
เต็มของพี่ชัยนะฮะทุกท่าน ถูกนะทุกท่านเอ้ยนะครับ
เลี้ยงเลยพี่ชัย
ใจเลี้ยงก่อน
นู่นนี่บรรยากาศของคนลุ้นหวยนะคะ FC จ้ะ
ค้ำเอวด้วยนะคะค้ำเอวนะมา
มีคำปู
อะไรนะ
ค้ำพุง ค้ำพุงไว้
พี่หนึ่งทำ
รอลุ้นรอลุ้น
ค้ำแมวไว้ค้ำแมวไว้ กั้นใจกั้นใจ
คือบรรยากาศหน้าบ้านคุณนาทีดูคุณนาทีเอาใส่หูเลยนะคะ FC
โอ้ย
บอสยังหาบอสนาทียังลุ้นน่ะ
ขอออกเลขป้าไง ออกเลข
ก็จะประมาณนี้เนาะ